ขยี้ตารัวๆ ภาพล่าสุดฟ่านปิงปิง ข้ามประเทศเล่นซีรีส์เกาหลี ก่อนหน้านี้มีการยืนยันแล้วว่านางเอกซุปตาร์ตัวแม่แดนมังกร ฟ่านปิงปิง โดดข้ามประเทศมาเล่นซีรีส์เกาหลีครั้งแรกโดย JTBC Confirm ฟ่านปิงปิงจะปรากฏตัวในฐานะนักแสดงรับเชิญในซีรีส์ใหม่ Insider ซึ่งเป็นครั้งแรกของเธอที่รับเชิญให้เล่นละครเกาหลี และการถ่ายทำในส่วนของเธอก็เพิ่งเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยดี โดยจะออนแอร์ช่วงเดือนเมษายนนี้ ล่าสุดเพจ Facebook ข่าวสารบันเทิงจีน ได้เปิดเผยภาพของฟ่านปิงปิงที่ยังคงสวยออร่าในวัยเลขพร้อมระบุว่า ภาพล่าสุดของฟ่านปิงปิงที่ว่ากันว่าตอนนี้เธอกำลังถ่ายทำซีรีส์ในเกาหลีใต้ ต้องบอกเลยว่ากาลเวลาทำอะไรผู้หญิงคนนี้ไม่ได้จริงๆ ขอบคุณที่รับชม ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ